ที่จริงแล้วดิฉันเรียนที่รัฐศาสตร์จุฬานะคะดิฉันก็เป็นนักเรียนทีมชาติคือเรียนหนังสือมาเรื่อยๆทั้งตรีทั้งโทต่อกันเลยที่ที่รัฐศาสตร์จุฬา ตอนทำวิทยานิพนธ์ก็ทำมีลักษณะเป็นวิจัยเชิงปริมาณเนาะก็ไป survey ไปอะไรต่างๆเอ่อเป็นเชิงพฤติกรรมศาสตร์ของการเมืองเกี่ยวกับเรื่องของเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วท่านอาจารย์สุจิตบุญบงการเป็นเป็น advisor นะคะพอจะพอจะสอบวิทยานิพนธ์ ท่านอาจารย์สุจิตก็บอกว่าเออวิทยานิพนธ์มันก็ทำท่าจะดีนะ เราไปเชิญ อาจารย์จากที่อื่นเข้ามาสอบดีกว่า นะคะท่านอาจารย์สุจิตก็บอกว่าเจาะจงเลยนะบอกไปเชิญลิขิต ดิฉันก็ไม่รู้จักหรอกครับว่าอาจารย์ลิขิตธีระเวคินเนี่ยกิตติศัพท์คืออย่างไร ก็ไม่เคยไปคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยนะ นะคะก็ไปเชิญท่านอาจารย์ลิขิตมา อาจารย์ลิขิตท่านก็กรุณามาสอบให้นะฮะ ถ้าเผื่อรู้จักมาก่อนคงไม่กล้าเชิญเหมือนกันนะฮะสอบเสร็จก็โอเคก็เรียบร้อยดีท่านก็ถามตอนที่สอบวิทยานิพนธ์จบว่ามีงานทำหรือยัง ดิฉันบอกยังไม่มีค่ะยังทำเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยวิจัยอาจารย์อยู่ ท่านก็บอกไปสมัครสิที่คณะรัฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์อะว่างอยู่สิบประมาณสิบตำแหน่ง ตอนนั้นเข้าใจว่าที่คณะธรรมศาสตร์ที่คณะเราที่ธรรมศาสตร์เขาท่านอาจารย์จำนวนหนึ่งท่านท่านย้ายไปนิด้า อาจารย์ก็เลยว่างเยอะนะคะก็ดิฉันก็บอกว่าค่ะเดี๋ยวไปสมัครพอไปสมัครก็ใช้คุณวุฒิ ตรีโทจุฬานี่แหละสมัครไป ตอนนั้นก็มีกระบวนการ สอบสอนแล้วนะคะซึ่งก็น่าตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่านั่นคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ นะคะไอ้ความที่ ระบบมหาวิทยาลัยมันยังเป็นระบบแบบเดิมๆเราก็ไม่คิดว่าโอ้มันจะต้องสอบอะไรกันจริงจังขนาดนั้นก็นึกว่าจะดูผลงานแล้วก็มีกรรมการสอบสัมภาษณ์อะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมบรรยากาศดิฉันไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ที่คณะยังเป็นห้องประชุมชั้นสอง ห้องอะไรห้องสองอะไรสองศูนย์สองหรืออะไรอะฮะใช่ไหมคะห้องประชุมตรงนั้นก็สอบในนั้นนะคะแล้วก็ present ดิฉันก็คิดง่ายๆนะคะบอกว่า สอบสอนก็คือสอนให้เข้าใจ นะคะไม่ใช่สอนแบบ present paper วิชาการว่านี่คือความรู้ใหม่อย่างไรก็สอนแบบเตรียมเหมือนสอนหนังสือธรรมดา ก็โอเควันนั้น ก็มีท่านอาจารย์คงเป็นท่านอาจารย์ตอนนั้นไม่รู้จักชื่อก็มานั่งฟังด้วยสักสิบกว่าท่านคงเป็นท่านกรรมการด้วยอะไรด้วยแล้วก็บุคคลภายนอกก็น่าจะเป็นนักศึกษาอีกสักจำนวนหนึ่งมาสอบมาฟังด้วย นะคะก็ถือว่าสอบเรียบร้อยไปนะคะก็เลยได้เข้ามาเป็นอาจารย์นะฮะตอนนั้นท่านคณบดีคือท่านอาจารย์ชัดกิจธรรม นะคะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะตอนนั้นก็มีที่คณะเราก็มีอาจารย์มากขึ้นเนาะไอ้ช่วงวิกฤตที่อาจารย์หายไปหลายท่านนี่ก็รู้สึกว่าเขาก็ช่วงช่วงนั้นก็มีการรับอาจารย์มามากขึ้น แล้วก็ต้องใช้คำว่าตอนนั้นรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ มีดาวเด่นทางด้านรัฐศาสตร์โดยไม่ปกครองเต็มคณะจริงๆมีท่านอาจารย์ลิขิตท่านอาจารย์นรนิตท่านอาจารย์สมบัติท่านอาจารย์มนตรีเจนวิทย์การก็ยังก็ยังอยู่นะคะนอกจากนั้นรุ่นรุ่นถัดลงมาก็จะมีท่านอาจารย์โกศินทร์วงศ์สุรวัฒน์มีท่านอาจารย์วิสุทธิ์โพแท่นนะคะอันนี้เป็นรุ่นรุ่นเดิมที่ท่านอยู่กันอยู่แล้วแต่คนที่เข้ามารุ่นใกล้ๆดิฉันสิโหน่าตื่นเต้นน่าทึ่งนะคะเอ่อ ตอนนั้นเราเรารับท่านอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์ค่ะ นะฮะมามีอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์อาจารย์วิบูลย์พงษ์ภูลประสิทธิ์ตอนนี้ท่านยัง active อยู่เลยของสายปกครองเนี่ยเจอ big name สามสี่ท่านที่เข้ามาก็คืออาจารย์เกษียณเตชาพีลาเข้ามาอาจารย์วีระสมบูรณ์นะคะแล้วก็ สองผู้ยิ่งใหญ่มากเพราะตัวโตก็คืออาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์และเอ่ยถึงพี่เสกเป็นคนหลังสุดนี่ไม่ได้แปลว่าไม่สำคัญแต่เพราะว่าเป็นคนที่วันสอบสอน อาจารย์เสกเนี่ยนะฮะ คนมาทั้งมหาลัยอาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์อยู่ก่อนอยู่แล้วนะคะที่ฮาวายเนี่ยตอนที่ดิฉันไปเรียนด้วยทุน East West Center เนี่ย คนที่เรียนที่มหาลัยฮาวายเนี่ยจะพบความหลากหลายพอสมควรท่านอาจารย์โครินจบที่ฮาวาย ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์จบที่ฮาวาย อาจารย์ชัยรัตน์เจริญศิลป์โอฬารจบที่ฮาวาย นะคะอาจารย์ชัดกิจธรรมก็จบฮาวาย นะคะเพราะฉะนั้นมหาลัยฮาวายเป็นมหาวิทยาลัยที่ มีความหลากหลายสูงมากเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันจะค่อนข้างค่อนข้างกันเองแล้วก็รู้สึกว่า เออไม่มีความ รู้สึกว่าเป็นพวกใครพวกอะไรนักหนานะฮะก็ ปีนั้นคือปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณนั้น คือแต่ละคณะตอนนั้นเนี่ยรับผิดชอบวิชาพื้นฐานที่รังสิตเนี่ยคณะละวิชา รัฐศาสตร์สอนรับผิดชอบวิชาสังคมและการปกครองค่ะ นะคะสังปกเราก็จะเปิดทั้งภาคหนึ่งภาคสอง สอง section นะคะ นักศึกษาจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ต่อต่อต่อภาคนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอาจารย์ที่ท่านสะดวกมาสอนเท่าไหร่ คนที่สอน หลักรัฐศาสตร์ก็มักจะมาสอนอันนี้ด้วย ตอนหลังมานอกจากดิฉันก็จะมีอาจารย์ ชลิดาพรก็มาสอนด้วยนะฮะแบ่งกันคนละเซก นะคะก็เป็นนักศึกษาคณะอื่นแหละค่ะมาเรียนนะฮะ การมารังสิตยุคนั้นไม่มีทางด่วนนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะทางต่างระดับตรงหน้าฟิวเจอร์อะค่ะ มันสร้างไม่เสร็จสักทีขับรถก็ยากนะคะแล้วเสร็จแล้วดินแดงๆใช่ไหมฮะกับขับรถกลับบ้านทีไรคุณป้าที่บ้านถามเธอไปแข่งแรลลี่มาเหรอนะแดงทั้งคัน แล้วก็รังสิตยุคนั้นเป็นยุคที่ เอ่อไม่ได้ มีความคึกคักอย่างทุกวันนี้อาจารย์ที่ส่งไปเนื่องจากไม่มีแต่ปีหนึ่งเรียนที่รังสิต อาจารย์ที่ส่งไปก็จะไปอยู่รวมกันอยู่แถวแถวตึกบรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ที่ไม่มีคณะอยู่ที่อยู่ที่รังสิต ความที่มันไม่มีอะไรจะรับประทาน ดิฉันจำได้ว่าอาจารย์สมบัตินี่แหละ หิ้วตะกร้าน้ำตะกร้าข้าวไปด้วยเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะซื้อรับประทานแต่มันก็ดีมันทำให้เรารู้จักอาจารย์คณะอื่นๆนะคะมีรถตู้ของมหาลัย นะฮะนั่งมาหรือจะขับรถมาก็ได้ก็เป็นความสนุกแบบรังสิตรังสิตนะคะ ที่จริงแล้ว MPE หรือว่าช่วงเวลาตรงนั้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คณะเราคณะรัฐศาสตร์เราเนี่ย เรามีที่ทางอยู่ในบริบททางการเมือง มากทีเดียว นะคะถ้าเราย้อนคิดถึงช่วงเวลา ช่วงเวลานั้นคือปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ เปิดฉากใหม่ของการเมืองของการเลือกตั้งนะเปิดฉากใหม่ของ เสรีภาพของสื่อมวลชนตรงนั้นเองก็ทำให้รัฐศาสตร์มันก็มีโจทย์ใหม่ๆ เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นในในทางในวงของมหาวิทยาลัยเองเราก็เริ่มมีโจทย์ใหม่ๆขึ้นขึ้นรวมทั้งโจทย์เดิมอันนึงที่ต้องกลับมาคิดใหม่ก็คือทำยังไงจะไม่เป็นนักวิชาการที่อยู่ในหอคอยงาช้างทำไงนักวิชาการถึงจะ ไม่ถูกมองว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของทางปฏิบัติในโลกปฏิบัติตอนนั้นอาจารย์อเนกเองนั่นแหละแกก็เพิ่งกลับมาได้สัก สองสาม ปีนะคะการเมืองไทยตอนนั้นก็เกิดปัญหาวิกฤตครั้งสำคัญครั้งหนึ่งก็คือ การเมืองประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งของเรามันทดลองกันอยู่ได้ สี่ห้า ปีแล้วมันก็ล้มเหลว นะไอ้ความที่ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ นะฮะของคนชั้นกลางของคนมีการศึกษาใช่ไหมฮะก็เกิดการยึดอำนาจของรสช.ของพลเอกสุนทรพงษ์สมพงษ์ตอนนั้นจำได้เลยดิฉันแหละเดิน เดินไปดูนิทรรศการที่หอประชุมเล็กที่ธรรมศาสตร์ไปกับอาจารย์อเนกนี่แหละ นะคะแล้วเราก็ไปพบว่านักศึกษาแล้วก็กลุ่มอิสระจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาทำนิทรรศการในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ว่ารัฐบาลยุคประชาธิปไตยเต็มใบนั่นน่ะตอนนั้นมีใครฮะมี พลเอกชาติชายนะมี คุณมนตรีพงษ์พาณิชย์รวมทั้งมีคุณเฉลิมอยู่บำรุงมีนักการเมืองรุ่นเนี้ยเยอะแยะนะนักรุ่นที่เป็นนักธุรกิจที่เข้าสู่การเมืองคนเหล่านี้เนี่ยถูกกลุ่มนักศึกษา ถูกกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยวิจารณ์ว่า เป็นนักการเมืองยี่ ก็คือไม่มีคุณภาพ เข้าไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นะฮะไม่มีความสุจริตซื้อเสียงนะเพื่อจะได้สู่ตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้น นักการเมืองเหล่านี้ก็ถูกตั้งคำถามมากแล้วเสร็จแล้ว สถาบันการศึกษาที่สอนรัฐศาสตร์อย่างเรา จะสร้าง องค์ความรู้ให้กับคนที่จะเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพได้อย่างไรอาจารย์อเนกก็เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มตัวนี้จริงๆนี้ต้องยกเครดิตให้ท่านเลยนะคะท่านบอกว่าเออทำทำไมเราไม่มีหลักสูตร ที่ทำโดยสถาบันการศึกษาแต่ว่าเอาคนระดับสูงที่สามารถมีอำนาจในการตัดสินใจเหมือนวปอจำได้เลยว่าตอนที่เราออกไปโฆษณา MPE ครั้งแรกที่แถวลำปางเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย มันมีผู้คนที่มาหาเราด้วยความรู้สึกอยากได้ความรู้ แบบที่ เอ่อเขารอมานานเหลือเกินอะไรทำนองนี้นะคะได้ความรู้สึกนั้นจริงนะคะแต่ตอนทำหลักสูตรเนี่ยโอเคจากหลักสูตรปริญญาโทของเราที่เป็นภาคค่ำที่มีอยู่ทำยังไงจะให้ตอบโจทย์ของคนที่อยู่ในโลกของการปฏิบัติเขาได้ด้วยนะคะดิฉันกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเราเคยออกไปตาม บัณฑิตอาสาสมัครที่อยู่ทางแถวแถวเชียงรายมั้ง แล้วก็เราก็ไปเจอ เอ่อนักศึกษาปริญญาโทภาคค่ำของเราคนหนึ่งเป็นตำรวจแกก็มารับอาจารย์สมชัยซึ่งเป็น advisor แก แกกำลังทำ สารนิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์อะไรสักอย่างนะคะแล้วแกก็ใช้เวลาที่พอหาได้เนี่ย ปรึกษาอาจารย์สมชัยเรื่องวิทยานิพนธ์ของแก แล้วแกก็เปิดท้ายรถให้แกให้ดูบอกว่าท้ายรถผมเนี่ยผมเอาหนังสือเอาข้อมูลเอาอะไรต่ออะไรที่ผมทำวิทยานิพนธ์เนี่ยใส่ไว้เนี่ยผมย้ายมาสองจังหวัดแล้วอาจารย์แต่ผมยังทำไม่เสร็จเลยเพราะงานมันเยอะเหลือเกิน แล้วเชียงรายกรุงเทพสมัยนู้นมันไม่ใช่ไปมาง่าย แกก็ถามคำถามที่มันเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบที่ทำให้เราอยากออกไปต่างจังหวัดก็คือ ทำไมอาจารย์ไม่ออกมาเปิดโครงการต่างจังหวัดกันบ้าง ทำไมต้องให้คน จากเชียงรายคนจากแม่ฮ่องสอนคนจาก เอ่อปัตตานี พยายามที่จะต้องเข้าไปเรียนหนังสือที่ที่กรุงเทพ นะฮะถ้าอาจารย์ไม่ออกมามันไม่ง่ายกว่าเลยอาจารย์ออกมาหนึ่งคนลูกศิษย์มาห้าสิบคน มันง่ายกว่านะ ก็ท่านอาจารย์นรนิตก็ให้ไอเดียว่าเนี่ยมันมีสถาบันแบบพวก สถาบันตอนนั้นเรายังเรียกวิทยาลัยครูอยู่ตามจังหวัดต่างๆเขาน่าจะสนใจนะที่จะร่วมทำ จัดการศึกษาให้นะคะคือทางเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงทางวิชาการแต่เขามีสถานที่เขามีเครือข่าย แล้วทางด้านเรา มีคณาจารย์ มีอาจารย์มีองค์ความรู้ถ้าเราไปคุยกันได้มันน่าจะสามารถ เกิดสิ่งนี้ได้เหมือนกันพอดีตอนนั้นเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปีสองห้าสามห้าพอดี ปีสองห้าสามห้าเนี่ยมันทำให้ พลังของ เอ่อสิ่งที่เราเรียกว่าพลังนอกระบบราชการที่เป็นพลังในชนในต่างจังหวัดนะฮะคือต่างจังหวัดแต่ก่อนนี้เวลานักวิชาการพูดถึงเนี่ยเลยพูดถึงชาวไร่ชาวนาไปเลย ต่างจังหวัดคือชนบท แต่อาจารย์อเนกนี่แหละแกเป็นเจ้าของไอเดียว่า ต่างจังหวัดไม่ได้มีแต่ชนบทต่างจังหวัดมีนักธุรกิจ มีคนมีความรู้มีคนที่เป็นชุมชนอยู่ด้วย คนเหล่านี้เนี่ย เขาน่าจะเป็นพลังของประชาธิปไตยที่ขาดหายไป เพราะฉะนั้น MPE จริงๆแล้วเนี่ยเกิดมาจากแนวคิดทางวิชาการมากๆเลย ดิฉันก็คิดว่ารัฐศาสตร์เรา ถ้ามองในภาพ สี่สิบ ปีย้อนไปเลยเนี่ยนะฮะ อย่างที่ดิฉันเองมีประสบการณ์ของการผ่านองค์ความรู้ที่มันมีพัฒนาการที่ ยาวพอควรเนี่ยดิฉันคิดว่ามัน มีข้อน่าคิดอยู่ว่า จากเดิมเนี่ยนักรัฐศาสตร์รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นท่านอาจารย์นรนิตรุ่นอะไรพวกนี้ ท่านเรียนรัฐธรรมนูญท่านเรียนสถาบันการเมืองคือเรียนกฎหมายกับรัฐศาสตร์เนี่ยไปด้วยกันรวมทั้งอย่างท่านอาจารย์ลิขิตเนี้ยหรืออาจารย์สุจิตเนี่ยปริญญาของนักรัฐศาสตร์รุ่นนั้นถ้าพวกเราสังเกตเนี่ย จะเป็นเรียนจะเป็นรบนบ แล้วก็ เอ็ม เอ พี เอช ดี จะเป็นจะเป็นแพทเทิร์นนั้นแต่พอมาพ้นมาพ้นปี สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหก มาแล้วเนี่ยรัฐศาสตร์มันจะค่อนข้างออกมาใน ลักษณะที่สนใจศึกษาเชิงพฤติกรรมศาสตร์ศึกษาเชิงสังคมวิทยา นะศึกษาเรื่องอำนาจเรื่องอีลิทอะไรพวกนี้มากขึ้นความสนใจเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเมืองรัฐธรรมนูญมันจะลดน้อยลงจนกระทั่ง ถึงยุคที่โดนนักกฎหมายเขา มายึด นะฮะแนวรบของเราไปนี่แหละฮะเขาออกแบบรัฐธรรมนูญเขาอะไรต่ออะไรมันมีการใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมืองอย่างชัดเจน ในช่วงสิบปีหลังเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า รัฐศาสตร์อาจจะจำ จำเป็นต้องมี การชี้ให้เห็นความสำคัญของโครงสร้างสถาบันทางการเมืองที่เป็นทางการ อยู่นะฮะให้มากขึ้น ปัญหามันอยู่ที่ว่านักศึกษารุ่นใหม่เขาจะสนใจกับเราหรือเปล่า ทำยังไงจะให้เขารู้สึกว่า เขาจำเป็นต้องเข้าใจนะไม่งั้นเขาจะโดน ปัญหาแบบที่ว่าเลือกตั้งแล้วได้เสียงข้างมากมาแต่คุณตั้งรัฐบาลไม่ได้ ทำไมคุณตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะมีคนอธิบายด้วยข้อกฎหมายที่ เด็กรัฐศาสตร์ไม่มีใครเข้าใจ ใช่ไหมฮะตอนที่พรรคที่ได้เสียงมากที่สุดแล้วไม่ได้ตั้งรัฐบาล ดิฉันว่าไปถามคน นักศึกษาปีสี่รัฐศาสตร์ จะมีสักกี่คนที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงตั้งรัฐบาลไม่ได้ ทั้งทั้งที่พวกคุณกระหน่ำลงคะแนนเสียเขาขนาดนั้นเขาตั้งรัฐบาลไม่ได้ เออเพราะมันมีมาตรานั้นบวกมาตรานี้บวกพรบนู้นและบวกพรบนี้ และเนี่ยพรรคการเมืองที่ได้คะแนน popular vote มากที่สุด อยู่ในการเลือกตั้งสองครั้งหลังอาจจะถูกยุบอาจจะถูกยุบ ตอบด้วยอะไรไม่ได้ตอบด้วยความนิยมอะไรทั้งสิ้น แต่ตอบด้วย กฎหมาย สามสี่ ข้อที่มันยึดโยงกันอยู่ นะฮะยึดอยู่ด้วยการตีความของศาลรัฐธรรมนูญกี่ คำอธิบาย ซึ่ง อาจจะจำเป็นต้องให้ คนที่เรียนรัฐศาสตร์เห็นแง่มุมพวกนี้ว่า ถ้าเผื่อจะไม่ให้มันเกิด ปัญหาการใช้ มิติทางเทคนิคเหล่านี้ในการ จัดการคู่แข่งกันอย่างนี้เนี่ยคือเราก็ต้อง เข้าใจกลับมาเข้าใจให้ได้นะฮะแม้ว่าจะเข้าใจในโครงสร้างใหญ่ก็ยังดี เจ็ดสิบห้า ปีของคณะรัฐศาสตร์นะคะก็เป็นสถาบันการศึกษาที่สร้าง องค์ความรู้สร้างบุคลากรที่ไปร่วมมีบทบาทในการพัฒนาสังคมได้ในหลากหลายมิติมาต่อเนื่องยาวนานและในปัจจุบันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นความท้าทายอย่างยิ่งเพราะว่า คนในเจเนอเรชันใหม่ก็มองหาความรู้แบบใหม่ๆนะคะความรู้ในทางรัฐศาสตร์ดิฉันว่าคงจะต้องตอบรับกับความหลากหลายนะคะของบริบททางสังคมให้ ได้ คณาจารย์นะคะที่ ร่วมรับผิดชอบผลักดัน ความก้าวหน้าทางวิชาการของคณะในขณะนี้ดิฉันก็ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ห่างๆก็น่าชื่นชมนะคะว่าเรามีกลุ่ม คณาจารย์นักวิชาการรุ่นใหม่ที่ นำมาซึ่งองค์ความรู้ใหม่ๆได้อย่างดีนะคะแล้วก็หลากหลายอย่างไรก็ตามก็ต้องฝากความหวังไว้ว่าจะสามารถสร้างเสน่ห์ ให้สามารถดึงดูด คนรุ่นใหม่ ให้เขารู้สึกว่าการได้ศึกษาการได้มีปฏิสัมพันธ์การได้เรียนรู้จากคณาจารย์ นะคะที่เป็นตัวเป็นๆในสถาบันการศึกษานั้นสามารถทำให้เขาผจญภัยทางสติปัญญาได้สนุกสนานกว้างขวางซะยิ่งกว่าที่จะเรียนรู้เอาเองจากโลกในสื่อออนไลน์ก็ขอให้คณะเราก้าวสู่ปีที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ต่อไปอย่าง มั่นคงและมี สีสัน นะคะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป